สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธีรวัฒน์วิมายครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเดชพลสร้อยทองครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายณัฐพัฒน์ครับ
นิวเคลียสมีหน้าที่ควบคุมการทำงานของเซลล์ร่วมกับไซโทพลาซึม เยื่อหุ้มเซลล์ มีหน้าที่ควบคุมการแลกเปลี่ยนของสารและเป็นทางผ่านของสารชนิดต่างๆ
ไรโบโซมเป็นแหล่งโครงสร้างขนาดเล็ก เป็นแหล่งสังเคราะห์โปรตีนส่งออก เซนทริโอลเป็นแหล่งสังเคราะห์ เซนทริโอลแบ่งเซลล์มีหน้าที่แบ่งเซลล์
เยื่อหุ้มเซลล์ทำหน้าที่ห่อหุ้มและ ควบคุมปริมาณและชนิดของสารที่ผ่านเข้าและผ่านออกของเซลล์ ส่วน ไมโทคอนเดรียทำหน้าที่ละลายสารอาหารและเปลี่ยนมาเป็นพลังงานให้แก่เซลล์
ไซโตพลาซึมเป็นส่วนประกอบที่เป็นของเหลว ประกอบด้วยน้ำ มีสารละลายได้ เช่น โปรตีน จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ